สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะคะวันนี้มีข่าวสารเกี่ยวกับวอลเลย์บอลของสาวไทยเรามาอัปเดตให้รู้กันนะคะนั่นก็คือข่าวดีของน้องบีมพิมพิชญาก๊กรัมย์ค่ะที่ณเวลานี้เนี่ยได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะว่าน้องบีมพิมพิชญาก๊กรัมย์จะได้ไปร่วมกับสโมสรของทางฝรั่งเศสนะคะที่ชื่อว่าวองเดิร์ฟมองซี่วอลเลย์บอลนะคะถือว่าเป็นการร่วมงานที่ฝรั่งเศสครั้งแรกของน้องบีมพิมพิชญาก๊กรัมย์เลยก็ว่าได้นะคะนี่ถือว่าเป็นข่าวดีของนักกีฬาสาวไทยเราที่จะได้ไปเอาประสบการณ์ไปเรียนรู้ทักษะอะไรต่างๆนะคะแต่ก็ต้องยอมรับกันตามตรงค่ะก็มีกระแสออกมานะคะว่าเอ๊ะตอนแรกเนี่ยเห็นบีมนะคะถ่ายรูปควบคู่กันกับโค้ชของทางโปแลนด์ทำไมตอนนี้บีมถึงได้ไปร่วมทีมทางฝรั่งเศสนะคะมีภาพถ่ายระหว่างน้องบีมกับโค้ชโปแลนด์จริงๆค่ะแต่ไม่ใช่เฮดโค้ชนะซึ่งคนคนนี้ที่ถ่ายรูปคู่กับน้องบีมนั้นเป็นผู้ช่วยเฮดโค้ชนะคะซึ่งเขาเนี่ยทำหน้าที่ในการวิเคราะห์สถิติของนักกีฬาแต่ละคนว่าใครมีจุดแข็งจุดด้อยอย่างไรก็ถือว่าเป็นคนสำคัญที่จะช่วยให้ทีมชาติโปแลนด์นั้นมีเกมรับที่เหนียวมากขึ้นแล้วก็ต่อสู้กับคู่ต่อสู้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะโค้ชคนนี้มีชื่อว่านิโคล่าเวตอรี่นะคะซึ่งเขาเป็นผู้ช่วยสตาฟโค้ชนะคะเป็นผู้ช่วยของโค้ชลาวารินีซึ่งเป็นเฮดโค้ชของทางโปแลนด์นั่นแหละค่ะทุกคนสตาฟโค้ชคนนี้นะคะเขาจะได้รับเลือกให้เป็นเฮดโค้ชของสโมสรทางฝรั่งเศสค่ะที่ต่ายได้บอกไปนะคะว่า โค้ชคนนี้เนี่ยจะได้ไปเป็นเฮดโค้ชของสโมสรวองเดิร์ฟมองซี่ฝรั่งเศสค่ะซึ่งเป็นสโมสรที่เขาทำสัญญากับน้องบีมพิมพิชญาก๊กรัมย์ก็เลยมีภาพถ่ายร่วมกันมานะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของนักกีฬาสาวไทยที่จะได้ประสบการณ์ในลีกต่างประเทศค่ะ และการที่น้องบีมพิมพิชญาก๊กรัมย์เนี่ยได้ไปฝึกฝนหรือว่าได้ไปเล่นลีกอาชีพของทางฝรั่งเศสเนี่ยเชื่อว่าพัฒนาการของบีมพิมพิชญาก๊กรัมย์จากที่โดดเด่นจากที่ปังอยู่แล้วเนี่ยก็จะยิ่งปังไปอีกอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าโค้ชคนนี้นะซึ่งชื่อของเขาอ่านยากนิดนึงนะคะทุกคนชื่อของเขาคือเวตตอรี่ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะคะนิโคล่าเวตตอรี่เนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่วิเคราะห์รายบุคคลเลยนะวิเคราะห์ตัวนักกีฬารายบุคคลเลยว่าคนนี้เนี่ยเขามักจะเล่นแบบไหนมีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไรจะหาทางปิดนักกีฬาคนนี้อย่างไรเขาวิเคราะห์ให้โค้ชลาวารินีอย่างนี้เลยค่ะก็ถือว่าเป็นโค้ชที่มีความสำคัญต่อทีมชาติโปแลนด์เป็นอย่างมากนะแล้ววันนี้ถูกเซ็นสัญญาให้ไปคุมสโมสรของทางฝรั่งเศสเป็นปีแรกด้วย นะคะแล้วก็ได้น้องบีมพิมพิชญาก๊กรัมย์ไปร่วมด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ายินดีกับน้องบีมพิมพิชญาก๊กรัมย์จริงๆนะคะนักกีฬาไทยของเราจะได้ไปเฉิดฉายสร้างชื่อเสียงให้กับทางฝรั่งเศสเขานะคะแต่เองก็ยินดีกับน้องด้วยนะแต่ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาไม่น้อยเลยนะคะว่าเอ๊ะนักกีฬาไทยเราเนี่ยพอไปเล่นให้กับลีกต่างประเทศกลับมาก็มีอาการบาดเจ็บอีกและพอมาช่วยเหลือทีมชาติก็ช่วยได้ไม่มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ยังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้เกิดขึ้นนะก็หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะว่ามันมีกระแสเหล่านี้เกิดขึ้นจริงๆค่ะทุกคนแต่อย่างไรก็ตามนะนี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สำคัญของนักกีฬาสาวไทยเราเพราะฉะนั้นต้องให้โอกาสน้องนะคะน้องได้ไปก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะแต่มองว่านี่เป็นโอกาสที่บีมพิมพิชญาก๊กรัมย์ได้ไปเล่นที่ลีกต่างประเทศแล้วจะสามารถกลับมาพัฒนาวงการวอลเลย์บอลสาวไทยของเราให้มีความเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นได้ค่ะส่วนในเรื่องของไปวันไหนแข่งช่วงไหนอะไรยังไงต่ายจะมาอัปเดตให้กับแฟนวอลเลย์บอลได้รับชมรับทราบกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับแฟนวอลเลย์บอลท่านใดมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไรพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ